การให้ยาเคมีบำบัดในช่องท้องหมายถึงการให้ยาเคมีบำบัดที่มีอุณหภูมิสูงไหลผ่านในช่องท้อง เพื่อช่วยในการทำลายเซลล์มะเร็งที่อยู่ภายในช่องท้องและยังเป็นการรักษาเสริมที่ดีควบคู่กับการผ่าตัด การฉายแสง และเคมีบำบัดมีประสิทธิภาพเฉพาะในการป้องกันและรักษาการแพร่กระจายของเนื้องอกมะเร็งช่องท้อง เมื่อเร็วๆนี้ศาสตราจารย์ยินชันซูจากโรงพยาบาลมะเร็งจีลิน ได้รับเชิญจากโรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจวได้แบ่งปันกลไกและการประยุกต์ใช้ทางคลินิกของการให้ยาเคมีบำบัดที่มีอุณหภูมิสูงไหลผ่านในช่องท้องกับพวกเรา ข้อดีทางเภสัชจลศาสตร์ของการให้ยาเคมีบำบัดในช่องท้องหรือเรียกว่า HIPEC HIPEC เป็นเคมีบำบัดเฉพาะที่ที่คัดเลือกมาเป็นอย่างดี ซึ่งมีข้อดีทางเภสัชจลศาสตร์ที่ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับเคมีบำบัดที่ให้เข้าทางหลอดเลือดดำ การให้ยาทางช่องท้องโดยตรงสามารถเพิ่มความเข้มข้นของยาคีโมที่จุดมะเร็งได้ตรงตามเป้าหมายส่งผลให้การเผาผลาญอาหารช้าลง ยาถูกดูดซึมผ่านทางเยื่อบุช่องท้องและน้ำเหลือง และไหลเข้าสู่ตับโดยตรงผ่านระบบหลอดเลือดดำพอท่าน ดังนั้นจึงมีผลในการฆ่าเชื้อต่อการแพร่กระจายขนาดเล็กในตับ การมีอวัยวะกีดขวางทางช่องท้องพลาสมาสามารถชะลอการดูดซึมยาและรักษาความเข้มข้นของยาในช่องท้องให้สูงได้เป็นเวลานานเนื่องจากผลกระทบของตับครั้งแรกปริมาณยาเคมีบำบัดที่เข้าสู่ระบบไหลเวียนของระบบจึงมีจำกัดซึ่งสามารถลดความเป็นพิษต่อระบบและผลข้างเคียงของยาได้ ผลการฆ่าเซลล์มะเร็งต่อภาวะอุณหภูมิร่างกายสูงในระดับโมเลกุล ผลกระทบจากความร้อนจะทำลายธรรมชาติของโปรตีนบนเยื่อหุ้มเซลล์มะเร็ง ทำให้เกิดความผิดปกติของสารเชิงซ้อนหลายโมเลกุลบางชนิด อาจทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดเล็กๆในเนื้องอกทำให้เซลล์มะเร็งกลายเป็นภาวะขาดออกซิเจน หรือการดูดซึมสารอาหารผิดปกติซึ่งท้ายที่สุดสามารถนำไปสู่การสลายของเซลล์มะเร็งได้จริง การให้ยาเคมีบำบัดในช่องท้องเพื่อช่วยในการทำลายเซลล์มะเร็งที่อยู่ภายในช่องท้องและของเหลวเคมีบำบัดปริมาณมากในช่องท้องอย่างครอบคลุม มีข้อดีทางเภสัชจลศาสตร์และพลศาสตร์สามารถกำจัดรอยโรคจากมะเร็งขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงป้องกันและรักษาภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด เป็นวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยสะดวกใช้งานได้จริงมีผลข้างเคียงน้อยมีภาวะแทรกซ้อนน้อยสามารถทำซ้ำได้เพื่อรักษาภาวะช่องท้องกลับเป็นซ้ำและเพิ่มอัตราการรอดชีวิตและเพิ่มคุณภาพชีวิต อย่างไรก็ตามการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงในช่องท้องเป็นวิธีการรักษาเฉพาะจุดสำหรับเซลล์มะเร็งยังคงจำเป็นต้องมีการรักษาแบบครอบคลุมเป็นรายบุคคล เพื่อรวบรวมประสิทธิภาพทางคลินิกได้ดีขึ้น ปรึกษาโรคมะเร็งฟรีโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด